สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
มีแมวที่โคราช
เซียวเด่นใส่
ไม่รู้ใครโทรเมื่อกี้
มึงพี่น้องเบิ่ง
จึงมึงให้ข่อยสอบถามนะ
เนี่ย
กระเป๋าข่อยนี่เจ้าสามารถเอาข้าวเหมามาใส่กระเป๋าข่อยได้เลยบ่ เจ้าคือห่อมาไก่เถียบ่ใหญ่
นี่มีข้าวกินด้วยนะ ซึ่งหลังกินน้ำทางด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
มีนี่ด้วย
เอามันเอาไปเวฟได้อยู่ค่ะพ่อไปลองใช้เครื่องไมโครเวฟหน่อยไหมยังไม่ได้ใช้เลยนะน่ะ
ทอดหม่ำ ปลานี่ไงปลาเหลือ3 ชิ้น อันนี้เราแช่ตู้เย็นได้ไหม
มันก็จะแข็งนะ
อันนี้แช่ตู้เลย
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
มันเป็นพวกหม่ำเราต้อง
ข่อยว่าเราเด็กลง บอยได้ พอไงข้าเจ้าว่า บอยได้เมียแล้วเหมือนผู้เฒ่าเลยบ่รอเลยเดี๋ยวนี้พะนะเอา
เนี่ยเหรอ เนี่ย
ข้าเจ้าว่า เจ้าได้เมียแล้วเจ้าคือผู้เฒ่าพะนะ
เอา
ป๊าด
แต่ว่าแค่ก่อนเนี่ยจะพูดว่า
ข่อยว่าเราเด็กลงเด้โอ้ยข่อยว่าเราเด็กลงเออเด็กลงถึกบ่ ข่อยว่าเราหล่อขึ้นหลายเด้ คันข่อยเว้าก็สิว่าข่อยละเว้าละเนาะ สงสัยเรามักเจ้าใส่กางเกงยีนคือเก่า พ่อบ้าน พ่อบ้านจัดของ ปลา
มันต้องแบบเดียว
จริงแม่กระเป๋าหนูมันใส่ได้ทุกอย่างจริง อันนี้คือแบบขนมนะ อันนี้ก็เงาะกระป๋อง แม่เพชรตั้งแต่ศรีสะเกษถูกไหม
เพราะกระป๋องวันนั้นน่ะพี่ก็ถวายพระนะ ถวายพระทั้งหมดเลยพระที่พี่ให้เรียน
บ่ ของฝากทั้งนั้นเด่น อันนี้จาก พี่เม้น
อันนี้มันไม่มีกล่อง
พี่นิ่ม
ตัวเอง
อันนี้หนูก็แบ่งไปให้ บางทีหนูฝาก อย่างพี่บิ๊กมารับหนูใช่ไหมหนูก็ฝากไปให้แม่พี่บิ๊กเนี้ย ไปกินฮอดผู้เฒ่าเหมือนนี้พี่น้อง ขั้นย้ายข่อยอยู่ไกลข่อยก็สิสนุกเอาไปให้ย้ายข่อยอยู่ ไม่ได้เคลียร์ตู้ หนูก็เลยว่าหนูจะเก็บบ้านนั่นแหละ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่คนจะมอง ไม่เป็นไรว่าได้พูดได้ <laughs> แล้วแต่เพิ่นสิว่า ขอแค่เฮา ฮู้กันเข้าใจกันก็พอเนาะ นะคะเดี๋ยวก็สิว่าโอ้ ว่าบ่ได้เลยเว้าบ่ได้เลยก็สิว่าอีกละ นะ จริงๆแล้วก็ พูดได้ค่ะ อ๋อจะประชุมใช่ใช่ที่บึงกาฬโรงแรมเต็มหมดแอนกับพี่บอยแบบ หาโรงแรม แบบว่าอ้อมบึงกาฬเลยอ่ะ สิว บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
อ๋อตัวเองเปิดตู้เย็น
ฮะ